พระผ่านฟ้ามาสู่ดินปิ่นพิภพ 12 สิงหาบรรจบครบสมัย แสงเรืองรองส่องสว่างทั่วแดนไทย น้ำพระทัยเปี่ยมล้นพระเมตตา พระดำรงสมเกียรติแห่งกษัตริย์ ทรงขจัดทุกข์ปวงราษฎร์ทั่วทิศา พระดำรงสมเกียรติซึ่งบุญญา พระกรุณามากล้นเพื่อปวงไทย พระเป็นดั่งสายฝนจากฟากฟ้า เย็นเมตตาแผ่ไพศาลทุกสมัย เป็นศูนย์รวมไทยทั้งชาติหลอมรวมใจ พระพันปีศรีชาติไทยเสมอมา ชาวกาฬสินธุ์น้อมถวายอาเศียรวาท กราบพระบาทเฉลิมชนมพรรษา เย็นศิระเพราะพระองค์เสมอมา น้อมวันทาพระพันปีจักรีวงศ์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทรงพลใจกริม ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และพสกนิกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์